ว้ายเพื่อนๆน่ากินมากเลยดู ตำนิดเดียวใส่จานเล็กนะฮะจานเล็กๆเลยนี่ มากินกัน ว้ายนี่ มาหาเก็บพริก วันนี้จะกินไส้กรอกนะเพื่อน เอาลูกเล็กๆจะพา FC ทอดไส้กรอกกิน อันใหญ่มันแก่แล้วแต่มันเผ็ดเอาเล็กๆแบบนี้แหละ นี่ เห็นไหมมาเก็บพริก กินไส้กรอก แต่ ใจนึกอยากกินแหนมกินอะไรไปนู่น <laughs> เอาอะไรอีกอะผักไม่มีแล้วไปหาดูแตงกวาในบ้านผัก เอาแต่อันเล็กๆอันใหญ่กลัวมันเผ็ดดีๆเริ่มแดงแล้วนี่ หาดูแตงกวานี่แตงกวา เอาลูกนี้ดีกว่านี่ ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลยกะว่าจะมาเอาแค่พริก ตั้งแต่ทำมาวันนั้นยายทอดกินไป2 รอบแล้วเพื่อนๆแต่ไม่ได้ ถ่ายคลิปให้ดู อร่อยอร่อย นะ ตอนทำนะโอ้ยกว่าจะเสร็จ พอทำเสร็จแล้วนะ แป๊บเดียวกินหมดละ เท่าไหร่นี่ มีอยู่2 4 5อ้าว แค่นี้เองเหรอ5 กับ 6ทอดไป6แล้วกัน ทอดไป6เอาไว้5ไว้กิน คนเดียว อีก 2-3 วันค่อยกิน ใส่ตู้เย็นไว้ มีผักอะไรเลยขิงก็มีเลยแค่นี้ เนาะกะหล่ำก็ไม่มีกินเท่าที่มีแหละเนาะ เดี๋ยวทอดก่อนเด้อ นึกได้ทอดกินกับตำแตงดีกว่าเพื่อนๆไม่มีผักกินตำแตง มีแตงอยู่ กินไส้กรอกกับตำแตงนะคะ เดี๋ยวค่อยมากินกันนะยายทำก่อนว้ายเพื่อนๆน่ากินมากเลยดู ตำนิดเดียวใส่จานเล็กนะฮะจานเล็กๆเลยนี่จานไม่ใหญ่ <laughs> จาน แค่พอกินกับไส้กรอกเนาะ มากินกัน ว้ายนี่ ข้าวก้นหม้ออุ่นมา โอ้ยเพื่อนๆมา กินแล้วขิงไม่เอาแล้ว เพราะว่าไอ้นี่มันเผ็ดแล้ว หิวแล้วมา มากินกัน ไส้กรอกอร่อยอร่อยเพื่อนๆ มันเยอะ <laughs> มันเยอะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเด้อ ตำอย่างนี้แหละ น้อยๆอย่างนี้แหละ มันถึงจะอร่อย ยายชอบกินราดข้าวตำแตง ตำแตงราดข้าวไข่ดาว อร่อย ไม่ต้องไปซื้อมะละกอให้แพงๆแล้ว ตำแตงก็อร่อยแล้ว ดูไส้กรอกเด้อ ดูเอา โอ้ย อร่อย เปรี้ยวกำลังพอดี เสียดายทำน้อย ตอนทำขี้เกียจ <laughs> ตอนกินไม่ขี้เกียจ <laughs> เราจะได้ทำอีก ทำกินเองเราเอาตามใจเราเนาะ อย่างที่ยายบอก ทำเสร็จ เอาไปทอดกินก่อน ทอดเอารสชาติ อร่อย ตอนแรกว่าจะทอดกินเฉยๆ เปล่าๆ กินกับข้าวก็ได้ตัว ใส่มันเยอะมันไม่ <coughs> แห้ง ใส่มันน้อยๆ ทอดไปมันแห้งๆ อร่อย ไม่ได้หิวหรอก ก็หิวนั่นแหละ อร่อยอะ ฟินอะ ลืมเอาน้ำมากิน ไม่ได้เอาน้ำ ไม่ได้เอากระดาษมาเลย มาถึงก็พรวดพราดพืดเลย ห้ามเลอะนะ <coughs> เดี๋ยวได้ทำอีกแล้วอะ ตอนแรกคิดว่าจะทำไส้อั่ว ไส้อั่วเครื่องเยอะ เนาะ ยังไม่อิ่มหรอกเพื่อนๆ เดี๋ยวกินต่อ ไปเอาน้ำมากินก่อน มันจะไลฟ์สด เดี๋ยวมากินต่อ เอาน้ำก่อน ส้มตำก็อร่อยอร่อย มันตำได้อร่อยมากเลย ตำน้อยๆ ใส่น้ำปู มันไม่แห้งดิ บางทีนะ ไม่มีมันนะ ทำไปข้างในแห้งแห้ง ไปเพื่อน จะไปหลายรอบแล้ว มันกำลังอร่อย จะลุกก็ขัดจังหวะ ไม่มีน้ำกิน บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ เพื่อนเอ้ย กินไปไลฟ์สดไป ไม่เหลือเลย สักนิดหนึ่ง ไม่เหลือ หมด